งด้วยเหรออะไรวะเนี่ย
เฮ้ย มันเปิดเพลงได้
ใช่
ไม่รู้ติดลิขสิทธิ์เปล่า
กดอี เอ็ก ซี ปิดเพลงไว้ก่อนนะ ฟืนรู้สึกว่ามันมีบางเพลงที่ติดลิขสิทธิ์จากไลฟ์
นี่คืออะไร
อาบางเพลงสินะ
ครั้งที่แล้ว
อ๋อ
ใช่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 
ตรงไหนอะ
อืม
เออไปที่ Sound แล้วก็ Audio อะไรสักอย่างอะ
อ๋อ
Setting Sound Audio ลงมา
live stream mode
นี่นี่นี่เออใช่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 อ่า
นี่ไง เอ๊ะเหมือนเรมี quest ไอ้แบบขับมอเตอร์ไซค์อะไรสักสักอย่าง
อ๋อไอ้ห้าหมื่นไมล์อะนะขับไปเถอะ
นี่ไงสามพัน
อืมเดี๋ยวก็ถึง
เอาสามพันอ๋อค่อยๆนี่นี่นี่ไงเอารอคุณเล่มาแล้วโอ้โหในที่สุดแต่ชนคุณช้าด้วย
เลยเลย
เยอะ
<laughs> ไปไปเราจะได้เข้าไฮกันเราจะให้
อา
แล้วตรงไหน
ฮึ
กด F ครับ
ตกเอฟมันให้มาคุยกับแมทธิว
ใช่ ผมรู้ว่าคุณเลต้องถามว่าอะไรผมบอกไว้ก่อนเลยใช่
เราต้องคุยกัน
โอ้โหชุดเขาไอ้นี่เนาะแม่งมีเกาะแค่ตรงอกตรงแขนคือตามสบาย
ไม่
ก็เชิญกัดได้เลยครับเต็มที่ปะไปเมืองข้างหน้ากัน
ที่มันฟ้าสีเหลือง
โอ้โห
ใช่เราแบบว่าเราลัดเข้าทางนี้ได้นี่นะเราเราไประยะกระจัดอยู่แล้วเฮ้ยมันมีคนมาสร้างบ้านตรงระยะขจัดเรานี่นะโอ้ท้อว่ะ
รัก
มีต้นไม้เต็มเลยอะเนี่ย
คนคนจริงเปล่า ดูดิ
เออนี่มา
เราเหมือนติดแง่ง
<laughs> ใช่ไหมคุณชาคุณชาติดงานวะ
ไม่ได้นะเราไม่สามารถใช้ระยะขจัดได้มันเป็นภูเขาอ่ะเพราะอ่ะว้ายโอ้
<chuckles> ทุกคนต้องไปทิ้งรถไว้ที่อื่นก่อน
อ้า
เอ๊ะ <chuckles>
รถติดรถติด
แล้ว
ฮึ
เราเราจากมอไซค์เลยฮะแล้วเราล่อนไป
ได้อยู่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 
เฮ้ย ทุกคน
เหมือนเล่นเป็นเหมือนเล่นเป็นได้นะ
<chuckles> นัก นักขับมือฉมัง
เร็ว
โหด
กระโดดกระโดดกระโดด
เพราะว่า
เกิน
กระโดด
โอ้นี่ไงเขาเรียกว่าถึงแล้วคุณเล่โอ้โห
กระโดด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  โอ้โห
เออเลยเหรอ
อืม
ถึงแล้วถึงแล้วเนี่ยแหละที่นี่แหละที่นี่เลย
<laughs>
แล้วคุณเล่ขับรถเข้าไปอย่างห้าวเลย
เอ้ยรถผมรถผมจมน้ำรถผมจมน้
ขุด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 
ำโอเค
นี่นี่กดกดคิวบ่อยๆนะในการ
เราขุดแร่
recheck
เค
อืม
ไป
เราต้องทำอะไรนี่นะ
อ๋อ
เรา
เคลียร์มอนเฉย
มันลบ
ๆ เหรอ
โอเค
อืม
เราก็เคลียร์มอนหาของกด F ไปเรื่อยๆเลยครับ
<chuckles>
กด F กด Q ถ้าสมมติว่าตรงไหนที่มันเป็นสีแดงอย่างเงี้ยแปลว่ามันมีของมีกล่องอยู่เราก็ต้องไปหามันให้เจอนี่นี่ทุกคนตามมา
เฮ้ย มีกล้วยปะเนี่ยเฮ้ยโอ้โหมีกล้วยด้วยของอร่อยนะอันนี้
ตามนี้ตามนี้ มานี่มานี่มานี่กล่องอยู่นี่กล่องอยู่นี่ไม่รู้ว่าทุกคนหยิบไปยัง
ผมจะปลูกกล้วยที่บ้าน
กล่องเหรอ?
จะมีนะ
เราเนี่ยคืออะไร
ถ้าเฟยจะไม่ผิด น่าจะปลูกกล้วย
เดี๋ยวเราเอากระสุนพนัดออกมาใช้แล้วว่ะ
เฮ้ย พัน <chuckles>
อืม
อืม
โอ้โฮ
นี่
เยอะจัด
นี่กล่องกล่องนี้กล่องนี้
อ๋อ
ยิงทั้งเมืองยังไม่หมดอะกระสุนอะ
แต่รู้สึกว่า damage ปืนมันจะแบบสามสี่สิบห้าสิบเอง
สามสี่เมืองแล้ว
โอ้โฮแล้วปืนกลเสียด้วยเหรอ
ไม่ใช่เหรอ
ใช่ ใช่แต่ไม่เป็นไรเราเน้นยิงเยอะ
<chuckles>
นี่นี่นี่ทุกคนทุกคนเดินมานี่เดินมานี่ขึ้นขึ้น
เป็นยิง
เออ
มานี่ก่อน เปิดยัง เปิดแถวนี้ยัง
โห
เอ่อ
แต่โคตรสะใจอันนี้
เปิดแล้วๆ
กดเลยกดเลยกดเลยเผื่อแบบยังไม่เปิดไงคือจำไม่ได้
ไอ้เกมนี้มัน มันยิงมันมากเลยวะ
กด Q กด
ปืนอะ
Q นะ กด Q มันจะแบบว่าเช็ค
อืม
อุ้ย
ของ
โอเคผมเก็บน้ำมันมาด้วย
เราเป็นสายรูทของแล้ว โอโคเลยิงให้โดนเด้อ
คุณ
โดนแล้วล่ะแต่ damage แบบสามสิบอะ
จัดจัดคุณเล
คุณไม่ต้องกลัวหมดกระสุนหมดครับคุณยิงไปเลยเหมือนเอเปกอะ
คุณเล
อ๋อ
เออ
เออ ใช
อืม
่
เหมือนเอเปกยิงไปเลยครับ
เออใช่ แล้วก็ถ้าสมมติว่ายิงเข้าหัวมันมันจะมีโบนัสพิเศษด้วยนะ แบบว่ามันจะแรงกว่าที่อื่นอ่ะ
อืม ถ้ายิงไม่ถ้ายิงไม่โดนก็ค่อยเข้าไปยิงใกล้
ใช่ หรือว่าถ้ายิงไม่โดนเราแบบว่าใช้มีดก็จะแรงกว่านะ
นะ
ช่วงแรกๆอ่ะ มีดจะแรงกว่าปืนช่วงแรกๆ มีด damage ตั้งสองร้อยเนี่ย
ๆเราเป็นผู้มีอารยะเราใช้ปืน
เฮ้ย
เฮ้ยเมื่อกี้ผีหลอก แล้วไงอะขุดแร่
เฮ้ย
<laughs>
คุณเลอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ในนี้พอดีแบบไว้
คุณคุณเลไม่ไม่ให้มาสำรวจบ้านหลังแรกก่อนเนอะ
แล้วผม แล้วผมของมันจะตามผมไปด้วยปะเนี่ย
บ้านหลังแรกมีสองกล่อง ไม่ตามครับ
หือ
จบละเออใช่มัน
หมายหมายถึงว่าถ้าอยู่ในเวอร์ถ้าสมมติว่าอยู่คนละเซิร์ฟเวอร์อะไม่ตามแต่ถ้าอยู่ในเซิร์ฟเวอร์เดียวกันตามนะ แค่เราย้าย world เฉยๆใช่ ส่วนมากเขาก็เลยทำทำวิธีการแบบว่าย้ายมาอีก
โวสิบสี่
world หนึ่งแล้วก็ฟาร์มหาทรัพยากรจนหมด
ใช่ครับ
แล้วก็ ย้ายกลับไปที่ world ตัวเองน่ะ
อืม
แล้วก็สร้างบ้านสร้างอะไรไป
ฮึบ
อ๋อพ็อปเหรอ
โอ้โดนต่อย อืม
ไม่จัด ไม่ได้
ผู้ชายพยายามทำอะไรอยู่เหรอคะ
กำลังหาทางขึ้นบ้านเมื่อกี้
อ๋อ พี่ฟุยโดดขึ้นมาสิไหม
ใช่ ๆ
เพราะว่ามันระเบิดใส่
ฟุยโดดมาจากบ้านหลังข้างๆอ่ะ นี่นี่นี่คุณชายอยู่ไหนอ่ะ
อือ อือ ได้แล้ว ผมขึ้นมาได้แล้ว
อ๋อไม่เป็นไรละ
ขึ้นได้แล้ว ๆ
ฟุยเดโดดมาจากบ้านหลังข้างๆเอ้ยไม่ใช่โดดเดินมาจากบ้านหลังข้างๆเพราะมันเชื่อมกัน
อา
อ๋อ
สองหลัง
ไม่ตรงนี้นี่หว่าไอเราก็ยิงตรงนึกว่าตรงนี้มัน
กด Q อ่ะ ถ้ามันมีแดงๆแปลว่าตรงนั้นเป็นกล่องนะคะ
อะ
อืม
คุณ ไป
Switch to another world เหรอ ต้องไป world ไหนอ่ะ
This looks like a recent resting place.
หนึ่งร้อยยี่สิบ
ตอนนี้เราอยู่ World สาม
Let's look for clues on the
เอ๊ะ
เออโอสาม
transport team.
<laughs> วันเดอร์เซิร์ฟ
เบอร์สามเบอร์สาม
ผมเสียใจ
<chuckles>
อ๋อไปเอาหลุดตรงนั้นทำ quest เหรอ
ใช่ใช่
แล้วผมจะเปลี่ยนเซิร์ฟไปที่ไหนวะเนี่ย
ที่เสาไฟฟ้าไงครับ หึ
เรื่องเรื่องเปลี่ยนเซิร์ฟนี้
ทำไม
ไม่รู้เลย
ที่เสาไฟฟ้าไงที่เซิร์ฟอ้าวเปลี่ยนเซิร์ฟเหรอก็ข้างหน้าสุดไง
เปลี่ยนยังไง เหรอเปลี่ยนเซิร์ฟ
เปลี่ยนเซิร์ฟ
ข้างหน้าสุดข้างหน้าสุด
ข้างหน้า
อ่ามี
ตรงนี้ทำ
สุด
autoplay ได้ ด้วยสินะ
quest quest อยู่ตรงนี้คุณเลยหยิบไปหรือยัง
ข้างหน้าสุด
เขา
มัน ทำ quest อะไรอ่ะสีส้มใช่ไหมมัน
หมายถึง ออกเข้าเกมใหม่เหรอ?
ไม่อยู่
ต้องออกเข้าเกมใหม่เหรอ
นั่นน่ะ
โอ้น้อง
โอ้ใช่ใช่มันยังไม่มีปุ่ม
โอเค
back กลับไปเซิร์ฟเวอร์
อ๋อมันเป็นจุดเฉียวมาจากไอ้นี่หมดเลย
เหมือน re
relogin มะ
re-login ใช่
โอเค
อ๋อแปลว่าคุณเลหยิบไปแล้วแป๊บนึงนะ
เหรอ คุณเล่หยิบไปแล้ว เหรอ?
Enter Custom Server ปะ
คุณเลน่าจะ
อา เอ๊ะ มันจะมีบน บนคำว่า Enter Server นะครับ แบบบนสุดมันจะมีเหมือนให้เลือกเซิร์ฟครับ
อ๋อโอเค
มันฟ้าๆ ใส ๆ อา
โอเคโอเค
เลือกเป็น
เจอละ ขึ้นทางไหนวะ
จำชื่อไม่ได้ เอ็กซ์ หนึ่งสองศูนย์ ครับ
เจอแล้ว
มันให้ผมกลับไปนู่นแล้วอ่ะ
แมนนิบัสเนาะที่ไม่มีคำว่า Novice ใช่ไหม
อันหนึ่งอันหนึ่งอันหนึ่ง
Mandibuzz ไม่มีคำว่า Novice
คุณเลคุณเลหยิบของตามฟุยหรือยังแบบ
ใช่ครับ
X ศูนย์
ว่า
X หนึ่งสองศูนย์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเค
คุณชาคุณชาขึ้นมานี่เราได้ปืนตรงนี้ตัวนี้ได้ปืนใหม่
โอเค ๆ
ใช่
อ่านี่ไงคุณเหมียวบอกอุ้ยข้าวโพดปะ หมามันยังไม่โต
โอ้ยเล่นใหม่เลย
<chuckles>
ใช่
<chuckles> เออ
ไม่เป็นไรเรา น่าจะต้องสร้างตัวใหม่เลยเปล่าอืมเรา skip ได้ไหมนะ
อุ้ยฝั่งนู้น
เราเป็นตัวเปล่า
ฝั่งนู้นมีกล่อง
Look,
skip tutorial เราเป็นแล้วเราเล่นไปแล้ว
grab some.
อ้อ
อ๋อผมเปิดเสียงคุณเลอยู่นี่มา
คุณเล่เราเราเราไปช่วยคุณเลป่ะเราเราไปหาคุณเลก่อนแล้วเราเดินไปเอา
เลอยู่ไหน
คุณเล
กล่อง
อ้าว
เขาฟาร์มอร่อยเลย
ข้างบน
คุณเลนำหน้าไปแล้ว
ตอนนี้
I didn't expect to find these goodies.
นี่เอง
เออ
โอ้โหเ ขาได้ของแบบอัพปืนของอะไรเต็มไปหมด
Will help Be more good finds in other
ไม่ไม่
โอ้
ไม่ คุณเลคุณเล
areas, so remember to keep an
หยิบกล่องข้างบน
เลย
eye out.
หรือยังกล่องข้างบนมันเป็นกล่อง อาวุธ
ผมทำตาม quest อะ
กล่องตามบ้านเนี่ย
อืม
ไม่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  quest อะเราเราแค่แวะเฉยๆแต่สิ่งที่เราจะทำคือเราจะเคลียร์ทางขวาคุณเลเห็นไหมมันจะมี quest น่ะทางขวาปะเคลียร์สามอันน่ะที่มันติ๊กถูกติ๊กถูกติ๊กถูกอะ
เฮ้ย ไอหมอนี่ โอเคไอหมอนี่แหละ
อ๋อ
เอ้ยเปิดตั้งชื่อจิมมี่ในเซิร์ฟได้ไหม
ใช่ เอาใจละ ขนาดฟุยฟุยยังไม่ให้เลยกลายเป็นฟุยฟุยศูนย์หนึ่งอยู่เนี่ย
อุ้ย ไม่ไม่ได้อะเอาชื่อวีก็ได้
อืม อ๋อ คือมันซ้ำกับตัวเราในโลกอื่น
ก็บ้าเอ้ย
งี้เหรอ หรือว่า
อ่าบ้าเอ้ยตัวละครนี้มีแล้ว
นี่นี่คุณเลคุณเลเดินขึ้นมาเลย
เปล่า
อือ
คุณเล
เราจะเป็น
เอ้ยของของ
คุณเลเดินขึ้นมา
Professor ซายกิอิ อิอิ
กด F กด
นึงนะ
F กด F เคลียร์เช็คดู เนี่ยคุยเคลียร์หมดละนี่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 
ไหนอะ
อ้าว อยู่นู้นเหรอ?
มาหาเหลือแค่
ขึ้นไปข้างบนขึ้นไปข้างบน
medical crate อะ medical crate อยู่ไหนอะ
นี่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 ตามมาตามมา
อืม
มันปีน
คุยแค่แบะเฉยนี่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 กล่องกล่องนี้
ต้องเก็บไว้ก่อน
อ่าอืม
ใช่มันจะได้กล่องนี่ไงเห็นไหมได้ของอืม
เร็ว
หมดละ
เร็วนี้
ของเอาไปครับชุด
เร็วนี้ตัวฉัน
อา
เร็ว
อืม
อันนี้ไปไหนอ่ะอ๋อ
นี้ตัวฉันเร็วนี้ตัวฉัน
อันนี้ teleport ลงไปข้างล่างใช่เนี่ยแหละเคลียร์แล้วทีนี้พอเราเคลียร์เมืองเสร็จปุ๊บเมืองก็จะมีติ๊กถูกข้างล่างถ้าเรากดดูที่
อ่ะ
map
อ๋อผมอยากไปทำ quest Welcome Back อะขี่มอเตอร์ไซค์เออเออ
สามพันกิโลอะนะเราทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ได้ครับคุณเลอันนั้นอะ
<laughs>
ไอ้ quest สามพันกิโลอะนะ
อีใช่จุดชนซอมบี้ได้ด้วยเดี๋ยวขับรถชนได้อ๋อสู้ๆนะทุกคนขอบคุณคุณเหมียวโอ้
โอเคฮะขอบคุณฮะ
คุณครับ
เอ้า
อุ๊ยมีปืนดี
มันให้เฟยทำอะไรวะ
ๆแล้ว
go to
เฮ้ยดาบมัน
ก็ตายแล้วเนี่ย
ดาบมันแรงนะเนี่ย
แรงมาก
เออ
ใช่เฟยบอกแล้วช่วงแรกๆอะยังไงมีดก็เกิดมีดก็แรงกว่า
Captain,
อืม
our guns work fine against deviants.
เดี๋ยวผมวิ่งกลับ
แต่ก็ยัง
คุณไม่ได้มา
มา
But a
ตอนคืน
อืม
deviation, who knows what that thing could do?
อุ้ยมอทอบค็อกเทล
เออ
ให้ผมชนกวางด้วย
คุณเลยจะชนทุกอย่างไปได้นะ
โอ้ยรถ ต้องค่อยๆขับ
โอเคคุยเคลียร์เสร็จละ
โรเซตตาการ์ด
อืม
พอกลางคืนแล้วเราก็ไม่มีแบบว่าพลังวิเศษอย่างเช่นการกระโดดสูงแล้วแฮะเนี่ยโดยปกติแล้ว
อุ้ย อืม กูเลยน่าชอบนะตอนที่ไม่มีอะ
อืม
ใช่อืม
<laughs> พอมีแล้วแบบ
อะไร
ยูโร
โอ้ fuck shit man
พีซีทูเพจ
อืม
What do you think?
เนี่ยเล่นเล่นเกมนี้แบบดาร์ฟโซ
Say, the team's in danger.
อ้อมหลังตี
ใช่ถ้าแบบ
นี
Better get to
่
ว่าเรา อ้อมหลังตีมันจะมีท่าแบบ
Rockman fast as we can.
critical ทีเดียวตายด้วยนะ
Just hope there's still time.
อืมนั่นแหละครับที่ผมต้องการอะในเกมเนี้ย
เอ็กโพ
แต่มันแอนิเมชันช้าไม่มันเลยน้อง
วิคอปเปอร์เปล่ากดกด
คุณเลยบอกว่าหกโมงใช่ไหมตอนนี้นั้นเวลา
อีกนิดเดียวจะไปแล้ว
โอเค
<laughs> จะไปไหนครับเนี่ย
เออต้องต้องไปที่
คุณชาคุณชาเมื่อกี้ถ้า
จะ
สีส้มบอก
คุณชา
หือ
เดินเข้าไปแล้วก็กด Q นะถ้า quest ตรงนั้น
อ๋อ
เดินเข้าไปแล้วก็กด Q
อ๋อกด
เชื่อแล้วว่าเล่นเวลาของคุณเล
มันจะมีเหมือน
อ๋อกด
คือสองชั่วโมง
ความทรงจำ
แล้วๆ
เฮ้ยมัน
เกมมันติดขัดนะอันนี้
มัน
<chuckles>
ใช่เกมมันตามหา
มันชี้อะมันชี้ให้ผมไปทางโน้นน่ะ
โดนเกมบอกให้ไปใช่ไหม
มันล่อผมมันล่อซื้อมันล่อ
ใช่เราเราเราไม่ได้อยากไปเองเลยใช่ไหมเกมมันบอกใช่ไหม
ใช่เกมมันบอกว่าตรงนี้ตรงนี้นี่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 
โอเค
ให้ทำอะไรอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ ทำไมตัวใหญ่จังอะ อะไรอ่ะจะฆ่ามันเหรอ
อ๋อใช่
โลโอไปถึง
วิ่งไปไหนอ่ะ โอ้มีของข้างในเนี่ย
ก็ ก็คุณเลรีบไปก่อนน่ะถ้าไปพร้อมกันมันจะช่วยกันยิงได้นะสู้ๆนะคุณเลแต่ว่ามันยิงง่ายน่ะ
<laughs>
อือฮึ
มันย่อได้ปะเกมนี้ ย่อหลบได้ปะมันหลบได้ปะมันมันระบบ
กด C กด
กด C
ทำ
C
กด C กด C แต่หลบ
กด C ย่อกด
ได้อยู่ได้ได้
ไม่ได้นะ
control control กิ้งหลบ
มันย่อเฉย
Above the charts.
ได้
control กิ้งหลบ
Set the campsite before rushing into the Rotten Manor.
อ้าวฟุยมาถึงว่ะ
That way we can recover more quickly.
ไม่รู้ว่า คุณฟุยจะเข้าไปช่วยคุณเลได้หรือเปล่า
อุ้ย
As well.
โหลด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 หลบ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 เออ หลบหลบหลบหลังรถหลบหลังรถ
บอสใครบอสมันไปเนี่ยบอสใครบอสมันไปเนี่ย
ไม่มีเทคดูเจ็ด
ว้ายตายแล้วคุณเลบอสใครบอสมันวะ
โอเคหลบหลังรถหลบหลังรถ
อ๋อ
อุ้ยอันนี้อันนี้แทงหลังไม่ได้เหรอ
มีอีกแล้ว ไปยธรรม
อะไรขีปนาวุธเหรอ โอ๊ย เฮ้ย reload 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 เอาวะ
เดี๋ยวรอไปแต่งปืนหลังๆครับเกมนี้ปืนแฟนตาซีมาก
นะ
สิ่งที่ผมต้องการก็แค่
เรียบร้อย
อืม
ปืนที่ยิงนัดเดียวตาย
ฟรังตาซี ไว้
แรงที่สุดปืนที่แรงที่สุด
นะคะคุณสองไว้ไว้เจอกันไว้เจอกันเอาเข้าเสร็จมานั่งดูได้นะแต่เดี๋ยวเลยก็ลงละอีกแป๊บนึง
<chuckles>
โกโกไม่ได้โกมันมีรถรถให้หลบมันแค่ใช้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะใช้ object ให้เป็นประโยชน์ปะแชทเราโกงตรงไหนเนี่ย
มันเรื่องปกตินะที่ที่จะใช้ลบหลดอะ ลบหลดลบหลดคือ
อ๋อสำรวจอันนี้สินะหากล่อง
นี่ไงคุณเลเสร็จพร้อมกันเลย
เห็นไหม ทุกคนสบายสบายอยู่แล้ว
skip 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 ใส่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  กระโดดกระโดด
ผมมีน้ำที่คุณเหมียวให้มาแล้วยาวๆแป๊บนึงก็กลับ
อือฮึ
อย่าลืมนะมันหิวด้วยนะครับหิวนะ
เลมีส้มย่างอยู่
ต้มยำ
สมยา
ทุกอย่างว่ะ
มีอะไร
เอาเรื่องนะนี่
คุณเลกด Q ในการเช็คของได้นะมันจะไฮไลท์ขึ้นมานะ
เออ
มีโกงเหมือนกันนะ
โอ้ย
ไฮไลท์แบบทะลุเลย
เอาเรื่อง
ใช่ไหมบอสตัวแรกมันก็ต้องอืม
ไม่อันนี้ไม่ใช่บอสอันนี้แค่เงา
อืม
แต่แต่มันหลอดเลือดบอสนะ
อ๋อใช่ใช่ใช่
เรียกว่า ฝึกสู้บอสครั้งแรก
It's time to head straight to the source.
นี่กล่อง
เฮ้ยได้ต้นไม้เหรอ
กล่องนี้มันจะได้ของบูปินไปครับ
รอดแล้วกระสุนหมด
But before we
มอนเราโดนเกลียน
forget your agreement with Mary.
ใส่แล้วใส่แล้ว อุ้ย อันนี้ครับอาวุธ
มีรถ โอ้เหมือนเอฟเฟกต์เลยอ่ะสนุกจัง
อืม
เฮ้ยเฮ้ยเก็บของโล่บ้าน เฮ้ยอันนี้คืออะไร วอล
เฮ้ยมีฟุตบอลด้วย
อุ้ย
ไหนวะฟุตบอล ไหนเว ไอเสาม่วงๆนั่นเสาอะไรอ่ะ
รูดรูดรูด
เปิดแมปดิ
รูดของในบ้านให้หมดรูดของในบ้านให้หมด
อ๋อ เปิดเปิด map เปิด map นี่นา
รูดของในบ้านให้หมด
อ๋อ ไปลืมกดเปิดเสาสินะ
หมดแล้ว
ไปพุ่งมายิงบอสก่อนเลยว่ะยังชอบ
ที่ ในบ้านนี้มีอีก เฮ้ยไม่ไม่เหลือของแล้วอันนี้
อ๋ออ๋อชนต้นไม้
อืม เพื่ออะไร อืม
ใครยิงอะไรมาเพื่อนเหรอ ไปคุณชาขึ้นได้แล้วขึ้นมาซ้ายได้แล้ว
เออ
วะ
เพี่ไปไหนอะ
ขึ้นขึ้นไม่
กดผิด
ทำไมพุ่มไม้ถึงได้แข็งเบอร์นั้นนั่นดิไม่รู้มันบอกมันขึ้นสีเหลืองเลย
เพี่กำลังไปไหน
อุ้ยอุ้ย copper copper จอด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 
คุณเลยใช้ใช้ใช้ระยะขจัดสินะ
คุณหมูปิ้งสวัสดีค่ะอุ้ย
การเคลื่อนที่ที่ดีที่สุด
ทินนี่นาทินนี่นา
copper copper
อืม
เอาเขาเปิด
อ๋อมีของเยอะ
ไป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 เราทำเวลา
ไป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 
อุ้ยอะไรอ่ะมีของให้เก็บด้วย
คราวที่แล้วทำไมทำไมคุณเลแบบว่าไม่มาเล่นนะจำไม่ได้ตอนนั้นเหตุผลอะไร
คอมด้วยแล้วก็แบบ motion sickness นะคะเวียนหัวมากเลยอะ
อ๋อใช่ จำได้ว่าดูคุณเบโลก็แบบว่าไม่ไหวแล้วตอนนั้นปะ
รู้สึก เวียนหัว เราเลือกคนดูผิดด้วยแหละ หมาเมดูไม่ได้หรอกกล้องหมาเมแบบกล้อง
<chuckles>
reflex วัยรุ่นอะ
อ๋อ สายสะบัดกล้องเหรอ
<chuckles> พวกเราแก่เหรอ
ใช่
อุ๊ยเรากำลังจะขึ้นไปสู้บอสอ่ะ
มันนี่คือบอสด้วยกันหรือบอสของใครของมัน
เออด้วยกันด้วยกันได้ค่ะด้วยกันได้
โอ้เอาเรื่องเออ
โอเค
I guess you're the real deal after all.
ขอโทษนะเจ๊แต่เจ๊เดินไปนะ
เกมนี้มี critical เลยเหรอ
อืม
ผมไม่
Sounds.
มีนะ
เดินหรอกเจ๊
เมื่อกี้เหมือน damage แรงขึ้นห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อใช่เปิดเปิดหลังรถอ่ะมันจะแบบว่ามีน้ำมันนะคะมอไซค์เราต้องใช้น้ำมันนะคะเผื่อใครยังไม่รู้
เฮ้ยหลังรถจริงด้วย หลังรถ
หลังรถจะมีน้ำมันอยู่ หลังรถตำรวจจะมีอุปกรณ์ปืนมั้งคะถ้าจำไม่ผิดนะอุปกรณ์ทำปืน
เจม
พี่ขับแล้วพี่เบียดไปได้ไงเมื่อกี้ <laughs> ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นไม่รู้ขับรถหาของอยากเก็บของที่มันอยู่ที่พื้นเยอะ
ที่จริง
เออ
ๆอะไร
ที่นี่ก็เนื้อเรื่องใช้ได้หรือเปล่านะไม่รู้นะ
ไม่ทำไมคีรันเลย
ไปเลย เราว้าไปที่เมืองที่นั้นเลยคนอยู่อ่ะ
วับวับทำไม
เราไม่
วับทำไมอะ เฟซเรากำลังจะไปต่อยบอสนะ
เอาไปตอนตอนฟาร์มนั้นเสร็จแล้วไงตอนเตือเสร็จแล้ว
อ๋อ ใช่
อา
Follow the guy from
ใช่ขึ้นไปข้างบนขึ้นไปข้างบน เจเขา
มีหน้ามันมีหน้าไม้กลปะ
แบบว่าเขาแข็งแกร่ง แข็งแกร่งมากเลยนะแบบว่าเขาสามารถวิ่งตาม
หน้าไม้กล ยังไม่รู้นะ
อ่า
มอไซค์ได้อะ
ยังไม่เคย
หรือมอไซค์เรากากเกินไปแบบช้าไปจนเจเขาวิ่งตามทันวะ
จู จูจู
<laughs>
ไม่มี grappling hook เหรอเกมนี้
ไม่มี
จบละ
มีเอ้ยหรือเปล่าวะไม่แน่ใจ
มัน <chuckles>
จำ
เฮ้ย
มีคนเลย
ไม่ได้
ขับรถมา
ใช่
<chuckles>
เฮ้ย ผมต้องทำอะไรนะ
เอ้ย
เขาก็ขับรถกันทั้งนั้นแหละนะ
เฮ้ยผมมาแล้วทุกคนอยู่ไหน
เค
เจอตะกี้แล้วโอ๊ยโอ๊ย
โอ้เราอยู่กันที่
เสาบอสเสาแรกนะ
เพราะผมผมว่าผมเจอแล้วเพราะผมเจอแล้ว ตรงนั้นแน่เลย
เอ๊ะ
เดี๋ยว
ที่ทุกคนสร้างบ้านเอาไว้ไว้ไปที่นั่นแหละ
อ๋อตรงนี้มันมีเสาไฟฟ้าด้วยนะสามารถแบบย้าย
อ่า
map ได้ ไปกันเร็วทุกคนเดินกันไป
ขาแตก
จูฮู้
อืม
ยิงที่ถังด้านหลังได้นะมันจะระเบิด
ไปเสาย้ายโลกก่อนเลย เอ๊ะทุกคนอยู่โลกสามใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่
Poetry
โอเค โอเค แท็ก
โอ้ยมันมีตัวบี้บางตัวมีปืนด้วยนะคะระวังด้วย
ต้องไปตรงนี้ก่อน
ซอมบี้ยิงปืน
ซอมบี้มีปืนนั่นเหรอน่ากลัวใช่ไหม
<chuckles>
ใช่
เอาสมองไหนมาใช้ปืน
reload reload
ดีนะอีเจนี่มันไม่มีแบบว่าหลอดเลือดอ่ะ
อืม
แม่ก็ตายไปแล้ว
เย็ด
ภารกิจล้มเหลว เอ็น พี ซี ตุย
มิชชั่นเฟล
ต่อแถวต่อแถวต่อแถว ไม่ใช่ mission fail แต่เป็น mission ฟุยอย่างนั้นเหรอ
<chuckles>
Mission เฮ้ยกระต่ายเวลห้าเหรอกระต่ายเวลเยอะกว่าผมอีกอะ
โอ้โอ้โอ้มีของอยู่ทางนี้ด้วยนะ
มีเพศด้วยเหรอเนี่ยเราสามารถจับกระต่ายไป อันด้วยได้ด้วยเหรอ
เลี้ยงได้หรือเปล่าไม่แน่ใจ ฟุยเล่นฟุยแบบว่าเล่นสายผักอะฟุยไม่ได้เล่นสายเนื้อก็เลยไม่รู้
อืม
แต่ผักก็คือ ผัก
สายปลูกผัก
พาคนอื่น
ทำ
อ๋อ
ล้ม
กับข้าวผัก
กระทืบซ้ำอ๋อไม่ใช่เหรอ
<chuckles>
กระทืบซ้ำฮะ
เรา
โหดร้าย
ก็คิดไปเป็นผักที่คุณซากิว่า มันมีวิชาต่อสู้ในนั้นด้วยเหรอเนี่ย
อืม เอ้ยคุณคุณคุณจาอย่าตีผม
<chuckles>
คุณเลคุณเลจะ
นึกว่าเล่นอันนั้นอยู่อะ
คุณเลจะไม่หยิบของในนี้เลยเหรอคุณเลแบบวิ่งเข้าไปข้างในเลยเหรอ
ปืน ปืนมันเด้งมากเลยอ่ะมันมีแบบ reload เหมือนเอฟเฟกต์เลยอ่ะ
มี <chuckles>
อุ้ยโหกระโดดยิงกลางอากาศ
มีปืนแล้วทำอะไรก็ได้จังหวะนี้
มันแต่งปืนได้น่ะ
เอาเรื่อง อืม
แวะหยิบของแป๊บนึงใจเย็นนะลุง
ใส่เพรสที เฮ้ยในบ้านใครอ่ะไปจิลิส
อุ๊ย โอ้
ยิงนะ
อืม
ยิงหัวยิงหัวยิงหัวยิงแรงยิงหัวแรงยิงหัวแรง
ยิงหัวแรง
ยิงหัวแรงสรุปแล้วทุ่มหนึ่ง
ได้ครับจะไปทำฟาร์มได้เอาเรื่องนะนี้
เฮ้ยทำไมผมโดนตีอะทำไมผมโดนตีอยู่คนเดียวอะ
กลัว
reload reload
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
จับยังไงเราวิ่งไปแบบกระทุบบีบคอ
น่าจะต้องรอเวล
อื้อฮือ ยิงกลางอากาศอย่างเท่
<laughs> Apex Player Apex Player
<chuckles>
ไปไปไป level up level up level up
อุ้ยสนุกชะมัดเลยว่ะกลางวันนี้โคตรสนุกเล่ย
คุณเล
นี่มีปืนพกด้วยเหรอ
ผมไม่อยากจะพูดหรอกนะแต่ quest มันอยู่ฝั่งนู้นไม่ใช่เหรอ
ปืนพกตั้งร้อยหนึ่งอะไหน
วิ่งแร่อะไรอ่ะ
quest อยู่ฝั่งนู้น
ตีนอ
อ้าว
ขุดไม่ได้
มันแบบ
เออว่ะ
กระจอกเกิน
ว่าโดดได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นูนไอตัวนู้นมันนี่อยู่
ไอ้ตัวนี้มัน <chuckles> มัน ลอยหลัง
เอ้ยเดี๋ยวนะ pickaxe นี่เกมนี้มัน pickaxe จริงๆนะเป็น pick กับ axe รวมกันในอันเดียวปะ
ใช่ใช่ใช่
ผมนะ
อันนี้แร่อะไรอ่ะตีนอโลกสามโลกสาม
เฮ้ย โอเคได้ละ
ผมไม่อยากคิดเลยว่าถ้าเกมนี้เป็นพี
เฮ้ยมีกล่องมีกล่องมีกล่อง
วี พี มันจะเป็นยังไงอ่ะแค่คิดก็ปวดหัวละ
อืม น่าสนุก <chuckles> ผมไม่อยากเล่นเลยพี
เออ
วี พี เอาจริง
เออคือแบบแค่รู้สึกว่าเออไปฟาร์มไม้มาสักแบบสามพันอะไรเงี้ยแล้วก็แบบโดนยิงตายโคตรเศร้า
อือ
มีกล่องอยู่ข้างบนนะคะรบกวนขึ้นมาหยิบกันด้วยนะคะ
เศร้า
โอ้ บอสตายแล้วตอนนี้
อ่า
แต่ พี วี พี เกมนี้มันมีโซนปะ
อุ้ยกางเกงสีทอง
มันมันมีโซนหรือว่าแบบทุกคนก็ยิงกันได้หมดเจอหน้าก็ยิงกันเลย
เอ้ยไม่มีมีแค่ safe zone ที่เป็นไอเนี่ย
โอ๊ย มีคนยิงอา บอลยิง บอลยิงผม มีคนชุบ
เออเอ้ยเออ
ไม่ใครยิงอ่ะ
คุณชาโดนคนยิงตายแล้ว
ผมชุบได้ผมชุบได้
บอลยิง บอลยิง
มันยิงมันยิงเอ๊ะได้กางเกงสีทองโคตรโชคดีเลยแต่อยู่ไหนวะมอนนะมอนที่ยิงอ่ะ
เออเอ้ยเออกดผิด โอเคผมขึ้นมาถึงที่วาร์ปแล้ว
โอ้มันล่องหนมันล่องหนมันล่องหน
หัวล่องหน
อ๋อเราเราต้องหามันให้เจอมันล่องหน
อุ้ย อุ้ย
โอ้โห
มอไปสิบสามทำไมกระจอกจังวะ
เฮ้ย
<laughs> โดนยิงสองนัดตาย
เฮ้ย เฮ้ยไปไปไปทุกคนรีบเข้าที่กำบังเถอะคุณเลอย่าลืมฮิวเลือดด้วยครับ
คิวไปแล้วนะเมื่อกี้
อ้าวนี่ไม่ใช่ที่เปลี่ยนโลกนี่หว่า
ฮิวอีก
ฮะ
อ๋อมาอยู่อ๋อโอเคเห็นแล้วว่าที่เปลี่ยนโลกอยู่ไหนซิกมาทาวเวอร์บ้าเอ้ย
ใส่
ซิกมากันเหรอ
<chuckles>
ว่าเดี๋ยวว่าเดี๋ยวซิกมามันคืออะไร
ซิกมาบอกไม่ใช่โทษที
Sigma มันคือตัวเลข <chuckles> อันนี้ <chuckles> ไม่รู้
มา sigma คือสัญลักษณ์ใช่ไหมแต่ว่าความหมายของเด็กสมัยนี้
ตัวเลขโรมัน
sigma
อืม
คืออะไร
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
Sigma อารมณ์ประมาณว่า
เรามัน
ไม่สนโลกไม่สนใคร ฉันยืนหนึ่ง หมาป่าเดียวดาย
ผมลงไปซื้อข้าวตอนคุณเรียกว่า
ผมเก่งสุด
ก็
อีกแป๊บเลือกขึ้นมาคงไม่เจอแล้วแต่ก็นั่งดู
ก็ก็ ก็ ก็อารมณ์อัลฟาปะอัลฟาสมัยสมัยก่อน
น่า น่าจะอย่างงั้น <chuckles>
เออน่าจะอัลฟาปะอันนี้
เออ มันก็น่าศัพท์ใหม่ ผมก็ไม่ค่อยเก็ตเท่าไร
เออ
ใช่เราบันเจนอะไรวะ
แล้วตัวมัน
ไม่รู้ดิ
ประมาณ
หนาจัง
Gen เอ่อ
เราเรา
ซี
เจนเจนซีหมายถึงตัวซี
ใช่ ซี
ตัว C หรือตัว Z เราเจน C หรือเจน Z
ตัว Z ตัว
งงไปหมดแล้ว
Z ครับ
ไม่รู้เรายุค Millennium ได้ไหมไม่ได้
Millennium เหรอ?
มิเลเนียมฟอลคอน มิเลเนียมฟอลคอนปะนี่ โอ้ยโอ้ยเอาจริงมันน่ามันน่ารำคาญเหมือนกันนะไอ้ไรอะไรของถั่วถึงแบบจะโคตรเจ๋งก็เหอะแต่แบบไม่โคตรน่ารำคาญเลยวะ
โอ๊ย
จริง ตอนที่ฟุยเล่นไปไม่มีไง
สวิตเวิลด์ โลกสาม ต้อง F ค้างไว้ใช้เมาส์คลิกไม่ได้เกมนี้ เรียบร้อยเปลี่ยนแล้วได้ต่อ แล้วผมก็ต้องไปที่ mark ไว้เนาะ ที่ทุกคนสร้างบ้านไว้
เข้าลิฟสเปซ
อย่าลืมคุยกับเจนะ อย่าเพิ่งเข้าไปกันก่อนนะรอให้ฟุยเปิดห้องมันจะได้ไปกันทุกคน
ทุกคนดูแบบรีบนะ พูดแบบ
เออ
รอด้วยรอด้วย
นี่ไปไหนอะ
โอ้ โอ้แค่อุ้ย
ทำไมคุณชาโดดอยู่ดี
เออ นะ ทำไมผม นอน อยู่
นี่อะไร
ไม่รู้ รบกวนสำรวจก่อนนะฮะ
อุ้ย
ที่คงไป
โอ้การที่เรากินน้ำเยอะๆนี่เราทำให้เราวิ่งเร็วขึ้น
อุ๊ย มันน้ำ
อืม
เปล่าหรือน้ำอะไร?
น้ำอมฤต
น้ำต้มน้ำที่ต้มสุกแล้ว
น้ำ น้ำ ต้ม โอ้
ดะดะดับต้มแน่ใจเหรอว่ามันมีแค่ดับต้มอ่ะมันไม่ได้ใส่อะไรเข้าไปใช่ปะ
เออ ใส่เกลือเข้าไปด้วยไง
กินแล้ววิ่งเร็วอ่ะ
เออใส่กลูโคสเข้าไป
อ่า
อืม
กูโค้ดโอเคโอเคมา
อืม
เกลือนี่เป็นเกลือแท้หรือเกลือ
ทุกคนแบบว่า quest มันมาอยู่ตรงจุดตรงกลางแดงๆนี่หรือยังอ่ะ
เกลืออะไรก็ไม่รู้เอาไว้ให้เรากินอะเราก็กินกินไปเถอะ
อา
ทุกคน quest quest อยู่ตรงจุดกลางๆแดงๆหรือยังอ่ะคุณเลอยู่แล้วคุณชายอยู่ยัง
ผมอยู่แล้วผมอยู่แล้ว ผมอยู่
อุ้ย
โอเคงั้นฟุยเปิดแล้วนะ
แล้ว
อันนี้บ้านใครอ่ะอันนี้บ้านคุณเล
อิ่ม
บ้านคุณชา
บ้านผม
อุ๊ย มาถึงจุดนัดรวมแล้วสินะ
บ้านคุณชา ใช่ผมสร้างบ้านตรงนี้แหละ
นี่กดเลยได้ครับเอาไป
อืม ให้เข้าไปช่วยยิงบอสไหมอ่ะเดี๋ยวลองเล่นเองก่อนเพราะว่าเล่นเล่นอันนี้จบเลย
ไม่
ต้องกด
ก็น่าจะลง stream แล้ว
อ้าวมีคนไม่กดหนึ่งคนครับใครอ่ะ
Ready
ผมบอก
ไม่ผมผม
เอากดละกดละ
ผมไม่ชินกับการที่ต้องกด
โอเค
Ready ก่อนเข้าห้อง <chuckles>
อืม
เกมแบบ
เฮ้ยเนหิวข้าวนะทุกคนเนไม่ได้กินข้าวเช้าเลยเดี๋ยว
เรียนไป
อืม
ลงจะลงไปกินข้าวก่อนแล้วค่อยว่ากัน
เป็นผม
ยังไม่ได้กินข้าวเช้าแต่นี่จะเย็นแล้วจะพอดีจะทุ่มดึง
อืม ใช่
เอ๊
ออกเป็นเนื้อเรื่องสินะ
มาละ อ้าวทุกคนทุกคนไม่ skip เหรอโอเค ดูเลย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 ทุกคนเดี๋ยวกูสู้เองไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มีคน skip แล้ว ผมไม่มีกระสุนแล้วนะ น่าเสียดายจริง ๆ
อืม
ทำไมทุกคนไม่ skip อ่ะอ๋อเพราะว่าคุยเคยสู้ไปแล้วเคยดูไปแล้วมันก็เลย
กระสุนหมดแล้วเหรอ
skip ให้อัตโนมัติสินะ
เหรอ มัน skip อัตโนมัติจริงเหรอ? <chuckles>
ใช่คุยแบบไม่เข้าเข้ามาปุ๊บมันชื่อ
ผมผมก็ผมก็เคยเล่นมาแล้วไม่เห็น
ตัดไม้ตัดไม้
บอสเลย
มันทำให้เลย อืม
คุยมือลั่นแล้วดิ
เออไม่แน่ใจเฟียจะแบบกดดีดี
เคลียร์ไม้เคลียร์ไม้ตรงนี้มันรกเกินไปเราเคลียร์บ้าน กลับบ้านมาเหลือแต่ที่โล่งอ่ะบอกเลย
เฮ้ย <chuckles> ตัด
เหลือไม้ให้ผมบ้างนะคุณเซกิ
เดี๋ยวไม้มันเกิดขึ้นเรื่อยๆครับไม่ต้องแย่งกันนะไม้อะ
สร้างบ้านสร้างบ้าน
<laughs> แย่งกระถาง
ไม่ได้ไม่ได้นี่ของผมเท่านั้น Facility Furnace Need something more practical
อุ๊ย ปืน
ไม่ใช่หยิบปืนมันยิงเลยคุณชาหยิบปืนมันเลย
หยิบปืนมันยิงเลยเอาเรื่องนะนี้
ใช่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  Gatling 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 มัน Gatling มัน
เราก็ตัดแขนมันแล้วก็หยิบแขนมันจับยิงได้ไหมนะ
อีโมนะอีโมอย่ายิง ใช่ใช่ใช่นั่นแหละแขนมันหลุดนั่นแหละเราเลยยิงได้
โอ้โหเอาเรื่อง
โอ้
ทุกคนอันนี้ one shot kill นะหลบดีๆหลบหลังกำบังดีๆยิงไอ้นี่ยิงไอ้กลม
เออ กดบิวเนาะ แล้วก็คลิกขวา เราเล่นไปแล้ววะ
ๆฝั่งนู้นฝั่งนู้นยิงหรือยังฝั่งนู้น
เฮ้ยอ๋อ แขนสร้าง ingot ด้วย
อุ๊ย ปืนพกยิงได้โคตรไกลเลย
เฮ้ย
ใช่ใช่ ปืนพกบางปืนที่โกงมากเลยนะคะ
โอเค ซื้อกระสุน
ใช่
อ๋อเอานี้ก่อนเอาของ quest หลัก ไม่มีแร่แถวนี้หรอ
โอเคตายละเดี๋ยวมันจะลงมาข้างล่าง รอมันลงมาข้างล่าง
เราจะรู้ได้ไงว่าตรงไหนมีแร่อะไรบ้างอ่ะ
ฟาร์มได้
มีให้หาไหมนะ
อยู่ตามโซนเมืองเลยครับ ถ้าเมืองแรกๆมันก็จะเป็น
อุ้ย
copper เมืองหลังๆก็จะเป็น tin
โอเค อุ้ยโอเคเราสามารถกดเรา
tungsten